ความสำเร็จของตลาดนัดกล้วยไม้ในโครงการพัฒนาตลาดกล้วยไม้คุณภาพที่จัดขึ้นบริเวณข้างทำเนียบรัฐบาลปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้สะท้อนให้เห็นภาพความสำเร็จของงานและความพยายามสนับสนุนตลาดกล้วยไม้ของรัฐบาลได้เป็นอย่างดี ผู้เที่ยวชมงานและผู้ประกอบการที่จำหน่ายกล้วยไม้มีความพึงพอใจในการจัดงานโดยเฉพาะการรณรงค์ให้มีการใช้งานดอกกล้วยไม้มากขึ้นทดแทนดอกไม้นำเข้าจากต่างประเทศซึ่งถือว่าช่วยเพิ่มสัดส่วนการใช้งานดอกกล้วยไม้ในประเทศ การใช้งานดอกกล้วยไม้ในประเทศไทยส่วนใหญ่จะใช้เพื่อไหว้พระหรือตกแต่งในงานต่างๆเพื่อความสวยงามซึ่งที่ผ่านมาการใช้งานยังไม่แพร่หลายดังนั้นปริมาณกล้วยไม้ตัดดอก60%-70%จึงผลิตเพื่อส่งออกโดยมีญี่ปุ่นยุโรปและอเมริกาเป็นตลาดหลัก กระทั่ง 2-3 ปีที่ผ่านมาตลาดหลักส่งออกกล้วยไม้ตัดดอกประสบปัญหาชะลอตัวตามเศรษฐกิจแม้จะมีตลาดใหม่อย่างจีนและอินเดียเพิ่มเข้ามาแต่ผู้ประกอบการส่งออกกล้วยไม้ตัดดอกก็เจอปัญหาใหม่เช่นกันนั่นคือการกดราคาจากพ่อค้าคนกลางที่เข้ามากว้านซื้อทำให้ราคาลดลงจากช่อละ 2-3 บาทเหลือ 30-50 สตางค์ซึ่งปัจจุบันมีผู้ประกอบการหลายรายที่ประสบปัญหาขาดทุนและต้องยกเลิกกิจการไปชัยพันธ์คุ้มวิเชียรผู้ประกอบการสวนกล้วยไม้แอร์ออคิดในจังหวัดนครปฐมกล่าวว่าการสนับสนุนให้นำดอกกล้วยไม้มาใช้ในงานต่างๆส่งผลให้เกิดความต้องการในตลาดเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นการลดการพึ่งพาการส่งออกสร้างอำนาจการต่อรองระหว่างผู้ประกอบการสวนกล้วยไม้กับพ่อค้าคนกลาง
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ รัฐบาล กระทรวงเกษตร และหลาย ๆ กระทรวงนะครับ ที่เป็นนโยบายของท่านนายกเนี่ยจะส่งเสริมผลักดันกล้วยไม้ ช่วยชาวกล้วยไม้เนี่ย เรามองและ มีกำลังใจ อย่างคนกลางที่เขาซื้อไปส่งต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่กดเราจนถึงตายแล้วเขารู้แล้วว่าตอนนี้เราพอมีทางไป ก็จะทำให้ราคากล้วยไม้เนี่ยปรับขึ้นมาในระดับหนึ่งแค่ปรับขึ้นมา ส่วนหนึ่งเนี่ยชาวสวนก็อยู่ได้แล้วเรียกว่าทำอย่างไม่ขาดทุน
ประเทศไทยครองอันดับส่งออกกล้วยไม้ตัดดอกมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก มีมูลค่าการส่งออกมากกว่า 3,000 ล้านบาทต่อปีเชื่อว่านโยบายส่งเสริมและสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถอยู่รอดและรักษามูลค่าการส่งออกไว้ได้ นอกจากนี้ความสามารถในการปรับตัวรับมือกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจชะลอตัวและการแข่งขันที่รุนแรงในต่างประเทศ เนื่องจากมีหลายประเทศที่สนใจเข้ามาทำตลาดกล้วยไม้ตัดดอกมากขึ้นเช่นไต้หวันและเวียดนามล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลให้เกษตรกรและผู้ประกอบการกล้วยไม้ตัดดอกของไทยสามารถสร้างโอกาสการเติบโตในธุรกิจที่ยั่งยืนได้ในอนาคต